ของเต้นี่อยู่ร้านเด็กก่อครับ
ร้านออนี่ครับ
อยู่ตรงใดครับ
หน้าค่ายสีครับ
นะหน้าค่ายสีพระจิรินเฮานี่เนาะ อ๋อ หน้าค่ายสีครับเพื่อนๆที่อยู่บ้านเอื้อ โซนแถวๆนี้ก็ติดต่อได้ครับ ร้าน
อลูมิเนียมครับ
อลูมิเนียมครับ เดี๋ยวจะขึ้นเบอร์โทรไว้ให้ข้างล่างนะครับ คนถามก็ลืมเดี๋ยว
คนไปติดต่อ
คนไปติดต่อก็ลืมเดี๋ยวจะลงเบอร์โทรไว้ให้แน่นอน มื้อนี้ก็เริ่มมาตัดตั้งแต่ตอนไหนครับ
วัง เอาวังหามุกสองครับ
5 โมงเช้าเนาะแล้วก็มาประกอบ พื้นที่ในบ้านมันหน่อยเนาะเราก็เลยช้าหน่อยเพราะว่าต้องตัดนอกบ้านครับ
แม่นครับ
แต่ก็เดี๋ยวมาเบิ่งฝีมือของน้องเต้แล้วก็ ของร้านเนาะว่างามจั่งใด แต่เบิ่งโดยรวมแล้วตอนนี้กำลังสวยครับต้องรอตอน เสร็จซะก่อนเนาะครับเนาะจะได้เบิ่งกัน ตอนนี้ก็มาติด ก็มากั้นห้องให้บ้านลุงพานทองครับ หน้าร้อนร้อนหลายก็เลยสิติดแอร์ห้องนี้นะครับ มื้อเช้าก็ถ่าย มุมต่างๆก่อนที่สิติดตั้งครับให้เพื่อนๆได้เบิ่งกัน ตอนเสร็จก็มาเบิ่งกันอีกเทื่อหนึ่งนะครับเด้อ
ชื่อเต้ครับ
น้องเต้นเฮ็ดมาโดนไป
3 ปีแล้ว
3 ปี ใช้เวลาโดนบ่จั่งสิได้เฮ็ดเป็น
โอ้โดนอยู่ครับ
โดนอยู่เนาะ
ครับผม
เรียนรู้จากร้านนี้เลยบ่เทื่อแรก
กับอ้ายเพิ่นครับ
กับอ้ายเพิ่น ตอนนี้ปล่อยเฮ็ดผู้เดียวได้เลยบ่
ครับ
เป็นช่างฝีมือแล้ว3 ปี เริ่มแรกเฮ็ดหยังก่อนซุมมุงลวดซุมหยังบ่หรือเฮานี่เฮ็ดแบบนี้เลย
ก็เริ่มแรกดีครับ
ครับ
เพิ่นให้ไปยิงกาวครับ
อ๋อยิงกาวอย่างเดียวเป็นลูกมือเนาะ
ครับผม
เพิ่นสั่งให้ยิงกาวสั่งให้เจาะบ่
แม่นครับ
อืม
หาเฮ็ดใหม่ๆเพิ่นให้ไปยิงกาว
อ๋อฝึกยิงกาว ขั้นตอนที่เฮ็ดเนี่ยมันขั้นตอนได้ยากที่สุดอะเต้
ว่า อันได้ยากกว่าสิครับ
ตัดอลูมิเนียมตัดกระจกจั่งซี้แหมอันใดขั้นตอนได้ยากสุดอะ
ประกอบนี่แหละครับ
อ๋อประกอบยากสุด
ครับผม
วัดขนาดให้มันถูกแล้วก็มาประกอบแม่นบ่
เนี่ยครับ ตัดประกอบเนี่ยครับ
อืม ครับ
ตัดผ่าน ผ่านไปเลยไหมครับ
อ๋อ พลาดหมายถึงพวกตัดอลูมิเนียมนี่เนาะ
แม่นครับมันบ่คือจั่งเหล็กนะครับ
เออ
ตัดผ่านแล้วมันเหล็กมันยังต่อได้เลยครับ
ยังเชื่อมยังหยังได้เนาะ
อันนี้ผ่านเลยเพื่อเดียวสุดเลยครับ
จุดยากสุดก็คือการวัดให้มันได้ขนาดเนาะ
ครับผม
ครับ แล้วพวกตัดกระจกนี่ยากบ่
มันยากอยู่เลยครับ ตัดพี่ก็แตกเบิดเลยเหรอครับ
อ๋อ เคยพลาดแบบแตกแบบหยังบ่
เคยครับ
อืม แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็หน่อยเนาะเพราะว่าฝีมือดีขึ้น มีประสบการณ์ อืม ของเรานอกจากจะเฮ็ดแบบประตูนี่มีหยังแหน่ครับอยู่ร้าน
มีทุกอย่างครับ
มีประตูมุ้งลวด
ครับมีมุ้งลวดมีโอ้
มีหน้าต่างเนาะหน้าตรงหน้าต่างทุกอย่างงานอลูมิเนียมเนาะ
ครับผม
อืม เคยรับแบบบ้านจัดสรรหลายๆหลังเลยบ่
บ่เคยเลยครับ
ส่วนหลายก็เป็นบ้านที่พักอาศัยร้านค้านี่เนาะ
ครับผม
อืม